พระคาถามนต์พระกาฬ พระคาถามนต์พระกาฬบทนี้เป็นพระคาถาที่แรงมาก มีพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์นัก ท่านให้สวดภาวนาเจ็ดจบ เพื่อป้องกันศัตรูต่างๆที่จะเข้ามาทำร้ายเรา หรือส่งสิ่งใดเข้ามาทำร้ายเราจะมอดวายกลับไปทั้งหลายทั้งปวงดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระศิวะ พระนารายณ์พระกาฬเจ้า พระอาทิตย์เจ้า พระเสาร์พระอังคารผู้จะผานศัตรูทั้งหลาย หญิงชายผู้ร้ายกำลาบด้วยอำนาจพระมนต์ โอมพระกาฬเทวะจึงให้กูกำลาบศัตรูมิให้ทนทาน ด้วยสาตาพระมนต์ โอมบรรลัยละงอบมหาบรรลัยละงอบ ให้เป็นบ้าคลั่งไคล้ร้องไห้เรียกผีเป็นกุรีกุรำรำสับรำสนให้ร้อนให้หนาวไปทั้งตัว คุกให้คุกหัวคุกข้างคุกคลาง ทอดเนื้อทิ้งตัวละงกละงับ มึงนอนขบฟันทอดทิ้งตัวตาย ตะเกียกตะกายเข้าน้ำเข้าไฟ สังเซเลไปทุกแห่งทุกหน มึงต้องด้วยศาสตรามนต์โอมพระกาฬจักรวาลมหาเหเห